ส่งงานครับ Civic FD นะฮะ คันนี้เข้ามาจูนแก๊ส LPG ยี่ห้อ AC แบบ Real Time นะฮะ เป็นลูกค้าเก่านะครับ เคย remap เคยจูนแก๊สกันไปแล้วนะฮะ แต่ว่าไปเปลี่ยนหม้อต้มมาใหม่นะฮะ ก็ต้องจูนแก๊สใหม่นะ มาโอเค เดี๋ยวมาดูว่าพลัง LPG เขาวิ่งกันยังไงกับ อาร์ สิบแปด จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไวแบตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินใส่แก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ด้านขวานั่นตารางจูนแก๊สนะฮะ จูนแก๊ส LPG ยี่ห้อ AC นะฮะ จูนแบบ real time นะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ Civic FD กับแก๊ส LPG ฮะ เนี่ย ต่อเกียร์มีกำลังชัดเจน โอเค ส่งงานครับ